มาแล้วจ้า เชิญแซ่บ สวัสดีตอนเกือบบ่าย 2 อาหารเว้นเฮาจ้า โอ้ยละ กินได้ตำส้มหุ่งเบิดมื้อเมียนี่ ฟองไข่ต้ม มีถั่วลิสงคั่ว เม็ดทานตะวัน ใส่ตู้เย็นไว้ได้หลายเดือน อันนี้ส้มตำนะคะ ได้เฮ็ดนี่เพราะว่าไอ้แดงเอาไก่มา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดล่ะท่าน ไก่มาสองตัว เฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซั่น อยู่ร้านละบ่รีรอ เฮ็ดเลย เฮ็ดได้เลยซั่น อยู่ร้านละก็บ่รีรอ นึ่งก็ค่ะ นี่นึ่งได้สักพักเลยนะ นึ่งแล้ว ใกล้แล้ว จักหน่อย จัก 5 นาที 10 นาที ก็กินก่อนหมู่เขาก็จะได้ละ กินไก่นึ่ง มื้อนี้เฮ็ดไก่นึ่ง น้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็ย้อมผม งอกมันมาเลยไหม อันเก็บ <coughs> พอเดือนแล้วเนาะ เฮ็ดแต่ก่อนกีฬา ระวังช่วงกีฬาเครือข่าย ก็เลยย้อมอีก งานวันครู เราจะเอิ้นแม่ เอิ้นก็ว่าแล้ว <coughs> อายุหลายแล้ว เฒ่ากว่าหมู่แล้ว นะเด้อ เอาขนมวันเด็กลูกมากินนะ นั่นลูกกินบ่ทัน งานมันเบิดอันนี้ก่อน โอ้ เสียงแหบ เสียงแหบ มื้อนี้ภารกิจแต่เช้า ภารกิจฟิชโช พาลูกไปหาหมอแม่ มาฮอดมา 11 โมง 11 โมงแล้วพ่อ เลยมาเคลียร์ไข่มุก เคลียร์ไข่มุกอัน เอามาขายนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็บอกเด้อ ไปหาเงินดอก ตอนเว็นดอก ตอนบ่สอน จะไปสนามเปตองกันเหรอ อื่นอ่ะ ข้าว กินเป็นงานบ่ได้ คนฮักเด็ก ครูมีหน่อย นักเรียน แต่คนสองคนค่ะ เบิดแล้ว ต้องใส่กินเบ้างเล็กน้อย อึ่งกับไผ่หน่อยเย็นบ้าง Krupupe นะ เย็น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  เล่นบ้างเล่นบ้าง เอาไปกันไปให้มีความสุข พรุ่งนี้จะได้สอนป.1ด้วย ควบกับป.3นะครูปู อีกหน่อยเจ้าดึงหัวเบิ้ลมือแท้ หน่อย นั่งหัวเบิดมือ เอาละนะ กินมาเลย ยังทันยังทัน น้อยกินนี่เลยนะ